ผมบอยจากเพจสวนลุงช้อยนะครับจำหน่ายไม้ประดับออนไลน์ขายปลีกขายส่งนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเทคนิคการปลูกเฟิร์นข้าหลวงนะครับ ให้ต้นใหญ่ครับ บางคนปลูกแล้วต้นไม่ใหญ่ต้นเล็กแกนอยู่อย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างในการ ปลูกเจ้าเฟิร์นข้าหลวงนี้นะครับ ส่วนสำหรับต้นเนี้ยผมเห็นใบเขากว้าง ผมก็ว่าเออฟอร์มสวย ปกติเฟิร์นข้าหลวงจะใบแคบๆยาวๆนะอันเนี้ยผมก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนดินให้ดูเปลี่ยนกระถาง up size กัน ไปครับ เดี๋ยวไปดูว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้มีอะไรกันบ้างครับครับ ก็เรามาดูกันเลยว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้างนะครับ ก็หนึ่งจะมีเนี่ยครับแม่พันธุ์ ที่เราต้องใช้ก็สองวัสดุปลูกคือกระถางนะครับ อันนี้จะเป็นไซส์สิบสองนิ้วอ่า แล้วก็สามอันนี้ผม ใช้เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ ใช้เป็นสูตรเสมอ อันนี้คือสำคัญเลยต้องใช้เพราะว่าปกติแล้วเราไม่ใช้ดินนะครับ เราจะใช้เนี่ยครับ ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับสี่ก็เป็นกาบมะพร้าวสับ อ่าแล้วก็ห้านี่ก็คือเป็นพวก ดินใบไม้ แต่เราจะใช้แค่นิดเดียว ใช้นิดเดียว เพราะใช้มากแล้วอาจจะทำให้ต้นเน่าได้อ่ะเรามาดูกันเลย ก็ขั้นตอนแรกเลยเราก็ เอา ตัวกระถางเนี่ยออกมาวางก่อน แล้วเราก็ใส่ด้วย กาบมะพร้าวรองก้นเหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำผมจะเอากาบมะพร้าวรองก้นนะครับอ่ะผมรองก้นไปประมาณนี้ เสร็จแล้วผมเอาแม่พันธุ์มาวางอ่ะ นี่ครับรากแน่นมากครับผมจะบีบ อย่างนี้นะครับ รากเต็มไปหมดเลยครับ อ่าเนี่ยครับ ออกมาแล้วครับ อันนี้ก็คือมีแต่รากเต็มไปหมดเลยนะครับรากเขา นะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ วางก่อนครับ ลองเทสดูว่าเราจะสูงต่ำประมาณไหน อันนี้คือผมวางแล้วดูต่ำไปครับ ผมก็เอากาบมะพร้าวใส่ใหม่ ใส่เพิ่มเข้าไปครับ อ่าประมาณนี้ ผมวางดูปุ๊บ มันยังยังต่ำไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมใส่อีกนิดนึง อ่า จากนั้นรอบนี้ผมวางไปอ่าผมอยากได้ประมาณขนาดนี้นะครับ ให้ใบของเขาเนี่ย เลี่ยๆปากกระถางนะครับ จะดูสวยฟอร์มจะสวยกว่า หลังจากนั้น เราเติมกาบมะพร้าวลงไปก่อนครับ เติมกาบมะพร้าวไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อน นะครับ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับสำหรับเฟิร์นข้าหลวงแล้วก็ฟอร์มค่อนข้างใหญ่เลยถ้าใคร เลี้ยงดีๆนะครับฟอร์มจะใหญ่ครับต้องใส่ปุ๋ย ดีๆอ่า เนี่ยครับ อ่าพอเราได้ประมาณนี้แล้วดูจัดทรงให้อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ เราปุ๋ยที่เราเตรียมมานะครับนะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้าครับ อันนี้ผมไปแบ่งจากคนสวนมา อ่าครับก็โรยไปรอบๆครับ โรยไปรอบๆ เพราะว่าปุ๋ยตัวนี้สำคัญนะครับเพราะว่าปกติเราไม่ใช้เนื้อดินเราใช้เนื้อดินน้อย ปุ๋ยตัวนี้ก็จะช่วยได้ช่วยเขาโตได้นะครับ พอเราเติมปุ๋ยลงไปแล้วดินที่เราเตรียมมาครับ ถ้าใครไม่ใช้เป็นเนื้อดินก็ใช้เป็นพวก ใบไม้หมักก็ได้นะครับอันนี้เราจะใส่นิดนึงนะครับ เราจะไม่ใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะทำให้น้ำแฉะ ต้นไม้เราอาจจะเน่าได้นะครับ นี่ครับ พอเราเติมไปเสร็จ เราก็ เติมกาบมะพร้าวให้เต็มเลยทีนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะชอบชื้นแต่ไม่แฉะนะครับ จะไม่ชอบแฉะ นะครับ อ่า นี่ครับ อ่าครับ นี่ครับก็ได้ละแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ สำหรับเอ่อ เฟิร์นข้าหลวงเนี่ยเทคนิค คือต้อง เปลี่ยนกระถางบ่อยๆนะครับจากกระถางไซส์เล็ก ขยับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นให้ดูสังเกตจากฟอร์มใบครับแล้วก็รากที่ออกมาจากก้นกระถางนะครับถ้ารากเขาเต็มปุ๊บ เราก็ทำการขยับไซส์กระถางไปเรื่อยๆนะครับ ขยับจนเรายกไม่ไหวแล้วเราถึงจะค่อยไปวางไว้ตามพวก โคนต้นไม้หรือไม่ก็ตามง่ามไม้นะครับแล้วเราก็เอาพวกกาบมะพร้าวที่เป็นลูกๆเนี่ยเอาไปโปะ ไปล้อมรอบเขาเพื่อให้เกิดความชื้นนะครับตัวนี้จะอยู่ได้ใน แดดที่เป็นแดดลำไรนะครับจะไม่สามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับใบจะไหม้นะครับ คือต้องอยู่ในความชื้นที่พอเหมาะแล้วก็แสง แสงลำไรครับครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ เปลี่ยนกระถาง เจ้าเฟิร์นข้าหลวงนะครับก็ส่วนสำหรับเพจของเราก็คือเพจสวนลุงช้อยจำหน่ายไม้ประดับออนไลน์ขายปลีกขายส่งสำหรับใครที่อยากจะสอบถามเรื่องต้นไม้หรือสต็อกออเดอร์ต่างๆก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรไว้ให้นะครับส่วนสำหรับผม Facebook ส่วนตัวเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับสอบถามได้เกี่ยวกับการให้ปุ๋ยให้ยาการผสมดินต่างๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ